อากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนนะขยับตัวทีก็ยิ่งร้อน ยิ่งช่วงเร่งรีบเนี่ย
เฮ้ย ตายแล้ว
เหงื่อก็ยิ่งออก อ่ะดู ทำอะไรก็เปียก พอเหนอะหนักความมั่นใจหายหมด วิธีแก้ปัญหาก็จะออกมาสภาพนี้ โอ้ยชีวิตดูเป็นผู้ประสบภัยสุดๆ มาบล็อกเหงื่อบล็อกกลิ่นมั่นใจตลอดวันด้วย Axill ด้วยนวัตกรรม DE-SWEAT Film Coated แห้งเร็วไม่ทิ้งคราบ ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมง พร้อมเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเรียบเนียน เหงื่อไม่มี กลิ่นหาย ความมั่นใจพุ่งปรี๊ด ทีนี้ก็สวย มั่นใจ สวย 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 บล็อกเหงื่อบล็อกกลิ่น ปกป้องทุกช่วงเวลาของคุณด้วย Axill